ก็เป็นก้าวที่เราไม่ข้ามง่ายๆหรอกในเอเชียนะครับมันไม่มีทางลัดถามว่ามันอาจจะมีสักครั้งหนึ่งไหมที่มันเป็นอะไรที่ปาฏิหาริย์หักปากกาเซียนเนี่ยผมเชื่อว่าทีมแบบนี้ของเราอาจจะทำได้นะในครั้งใดครั้งหนึ่งของชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายแต่เพียงแต่ครั้งนี้เรามองกันในเรื่องของตัวนักฟุตบอลที่มันจะทดแทนกันระหว่างชุดหนึ่งกับตัวสำรองเนี่ยตัวเปลี่ยนมันน้อยถ้าลองดูคือถ้าเราวิเคราะห์ดูจาก5ตัวที่โค้ชวังเปลี่ยนมันเห็นชัดอยู่แล้วว่าใครจะเล่นกับใครอาจจะมีสลับบางตำแหน่งอยู่บ้างนะครับแต่มันไม่สามารถที่จะลงไปแล้วเนี่ยสร้างความแตกต่างได้ทันทีไม่ใช่ว่าน้องๆไม่ดีพอนะครับมันต้องใช้เวลาในการเล่นร่วมกันในเรื่องของความเข้าใจให้มากกว่านี้ซึ่งอาจจะเป็นประโยคเดิมเดี๋ยวคนจะมาด่าเขาอีกบอกว่าเอาอีกแล้วไม่งั้นมึงก็ต้องบอกว่าใช้ความเข้าใจแม่งกี่ปีแล้วกับฟุตบอลไทยไม่ได้แบบนี้ครับมันคือเรื่องจริงเพราะว่าเด็กหลายคนเขาไม่ได้มีเกมกับสโมสรมากสักเท่าไหร่จบทัวร์นาเมนต์เนี่ยนะครับเราคุยกันเนี่ยมันไม่มีคำไหนที่จะไปด่าน้องๆเลยใครด่าก็คือมี2ส่วนอ่ะคุณสักแต่ว่าด่ากับคุณเล่นพนันแล้วมันไม่ได้ผลตามที่คุณต้องการคุณก็เลยด่าเขาแต่ถ้าคุณรู้เส้นทางแต่เริ่มต้นของทีมชุดนี้จนถึงการแข่งขันนัดสุดท้ายเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับว่าเด็กทุกคนหัวข้อที่สอบผ่านนะผมจะพยายามพูดถึงเรื่องที่ไปต่อได้แล้วกันกำลังใจดีมากความฟิตดีในระดับหนึ่งถามว่าถ้าดีกว่านี้เนี่ยโหวันนี้จีนน่าจะเหนื่อยวันนี้เราเล่นกันเนี่ยสิ่งที่ต้องชื่นชมผมพูดไปก่อนเกมแล้วว่าสมาธิกับความละเอียดในการเล่นกับการสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยมักจะเป็นปัญหาเพราะว่าพอเราซ้อมน้อยปุ๊บเนี่ยเราจะมาตายเรื่องพวกนี้แล้ว2เกมแรกมันก็ชัดนะครับเราเสียทั้งจุดโทษเสียทั้งใบแดงแต่ว่านัดนี้นอกจากเราไม่เสียจุดโทษไม่เสียใบแดงแล้วเนี่ยมันนับจังหวะแบบน้อยครั้งมากที่จะเห็นว่าจีนได้หลุดผมว่าน่าจะเป็นครั้งเดียวหลักๆที่ผมรู้สึกว่าอันตรายสุดคือจังหวะที่สพลน้อยวงสกัดตอนช่วงครึ่งหลังนอกนั้นเนี่ยมันแทบไม่เห็นมีลูกโหม่งของจีนบ้างที่ได้โหม่งแต่มันไม่ใช่ลูกเปิดที่แบบเราเองเล่นไม่ได้อะคือต่างคนต่างชิงจังหวะเล่นอาจจะไปโดนหัวเขาโดนหัวเราอย่างเงี้ยเขาเรียกบอล challenge ดังนั้นเนี่ยจนถึงตั้งแต่เกมแรกถึงสุดท้ายกับจีนเนี่ยนะครับเราจะพูดได้คำเดียวว่ามันน่าเสียดายที่มันไม่เข้ารอบแต่มันดีแล้วครับที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรไหมครับผมจะพูดเสมอว่าไม่อย่างนั้นผู้ใหญ่ในสมาคมก็จะมองไม่เห็นครับว่ามันต้องหาทางออกคือไปคุยกับสโมสรสักทีนึงหรือคุณจะแก้ยังไงล่ะกับโปรแกรมแบบเนี้ยเพราะว่าชิงแชมป์เอเชียมันก็จะเป็นสมัยหนึ่งไม่ตรงกับฟีฟ่าเดย์อีกสมัยหนึ่งตรงกับฟีฟ่าเดย์หรือบางทีมันไม่ตรงเลยคุณก็จะเอามาอ้างว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เลยปล่อยตัวไม่ได้ในบางประเทศเขาก็แก้ปัญหาครับเวียดนามเขาแก้เราจะแก้เขาไหมล่ะถ้าเราไม่แก้เขาเราไปเวนี้เราคุยกับสโมสรยังไงเราไม่อยากพูดเรื่องเดิมซ้ำซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นการไปตั้งแง่ในการที่จะบอกว่าต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เราไม่ได้อยากจะเอามาบอกแล้วครับว่าเฮ้ยมันทำยังไงผู้บริหารรู้ดีครับแต่คิดจะแก้หรือเปล่าในมุมสโมสรเนี่ยผมว่ามันต้องมีทางออกให้เขาเหมือนกันไม่ใช่จะไปขอตัวเขามาแล้วทุกอย่างจะจบฉะนั้นสิ่งที่เด็กชุดนี้ทำให้เห็นเนี่ยผมขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งรวมถึงโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลด้วยตอนซีเกมเนี่ยโดนไม่มีชิ้นดีนะครับแน่นอนการวิจารณ์ไม่ใช่วิจารณ์ไม่ได้เลยในเมื่อมันไม่ได้ผลการแข่งขันที่ควรจะเป็นมันสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันได้แต่ในครั้งนี้เขาก็ทำให้เห็นว่าไม่ใช่เขาไม่มีวิธีการไม่อย่างนั้นเนี่ยเรามาไม่ถึงจุดนี้ครับจากซีเกมพอเห็นสภาพนักบอลมันโอเคขึ้นซึ่งอย่างรายการเนี้ยมันได้พักค่อนข้างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็รูปเกมที่เราเล่นกับจีนเนี่ยกลายว่าเราได้ครองบอลใส่ซะมากกว่า ช่วงแรกเนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือฝั่งของจีนน่ะเขาเล่นเสมอได้เขาก็ไม่บุกเราเขาก็มองว่าเดี๋ยวกูรอโต้ฝั่งไทยเนี่ยจะไปเล่นรับก็ไม่ได้เพราะว่าฝั่งของจีนมันก็ไม่ออกบอลฉะนั้นเนี่ยพอมันผัดกันเล่นปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าฝั่งของจีนมันเสียบอลง่ายกว่าไทยเพราะเราเนี่ยมีความพยายามไปตัดบอลจากเขาเวลาที่เขาได้บอลฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้มันก็ยืดเยื้อกันมาเรื่อยๆไอเราเองก็ยิงไม่ได้ความเฉียบคมเนี่ยเป็นปัญหาที่เราไม่มีทางแก้ได้ครับถ้าเราไม่ได้ไปซ้อมจนเด็กมั่นใจหรือเด็กไม่ได้มั่นใจจากสโมสรมาอย่างอีกลาสเนี่ยคนบอกว่าโอ้โหมีแต่เฉียวเสายิงออกไปออกมาคุณลองไปดูจังหวะพวกนี้ของอีกลาสเนี่ยในประจวบก็เป็นแบบนี้แหละแต่ถ้าเกิดว่ามันได้เล่นต่อเนื่องได้ยิงต่อเนื่องผมบอกเลยว่าลูกเนี้ยเสาแรกเสาสองเนี่ยยิงหายหมดคือมันเป็นช่วงที่เด็กมันเล่นแล้วมันมั่นใจพอมันกลายว่ามารวมตัวกันนัดนี้ต้องเล่นด้วยวิธีการที่มันเปลี่ยนไปอีกนัดหนึ่งเล่นอีกแบบหนึ่งเขาแค่ต้องเข้าใจกับสิ่งที่โค้ชสั่งเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดในมุมผมคือเล่นเพื่ออะไรฟังโค้ชเข้าใจ สื่อสารและก็มีสมาธิและพยายามละเอียดกับทุกจังหวะเราจะดูนะครับว่าเกมนัดนี้มันแทบไม่มีจังหวะที่เราต้องไปเสี่ยงกับจังหวะ2เราตัดไฟต้นลมคือตัดเลยเตะคือเตะทิ้งถึงก่อนพยายามเป็นแบบนั้นถ้าฟาวล์ส่วนใหญ่เราไปฟาวล์ด้านบนที่ไม่ได้เป็นจุดอันตรายนะครับเขาเองก็ฟาวล์เราในจุดที่ไม่อันตรายเหมือนกันสำหรับทางจีนรายการนี้สำหรับผมคือสมบูรณ์แบบผมไม่ได้มองว่าการที่เราเข้ารอบมันสมบูรณ์แบบเพราะผมเชื่อว่ามันไม่แฟร์กับหลายๆชาติที่เขาเตรียมทีมไปดีฉะนั้นครั้งหน้าเนี่ยคุยกันสิว่าทำยังไงให้มันแบบไปใกล้กว่านี้ได้ไหมเข้ารอบน็อกเอาท์เนี่ยมันไม่น่าจะยากเกินไปเพียงแต่ครั้งเนี้ยพอเราไม่เข้ารอบเนี่ยโถของเรามันจะไม่ได้ขยับมันอาจจะต้องเจอทีมชั้นนำอยู่ที่มันจะไปเล่นในครั้งต่อไปคำถามที่โยนกลับไปคือโค้ชวังณตรงนี้ผลงานสำหรับผมไม่ขี้เหร่นะคือถ้าเกิดว่าคุณจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยไม่จบกับคำว่าเริ่มต้นใหม่ทีหนึ่งจะต่อยอดไปยังไงกับโอลิมปิกในครั้งต่อไปถ้าเกิดจะโอลิมปิกครั้งต่อไปเปลี่ยนโค้ชอันนั้นก็ต้องคุยเป็นแนวทางชัดเจนไปเลยไม่ใช่มาเดี๋ยวตรงนี้แก้ปัญหาไปก่อนกับเอเชียนเกมเดี๋ยวจบเอเชียนเกมปุ๊บค่อยหาโค้ชไม่เอาแล้วพอนะครับมันเหนื่อยกับการที่เราต้องมานั่งตั้งคำถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนทำไมถึงทำต่อไม่ได้กับทีมชาติชุดนี้เนี่ยก็อยากให้เน้นมาตั้งแต่17 ปีเลยทำขึ้นมาเพราะเด็กพวกนี้ถ้ามันเล่นชิงแชมป์เอเชียต่อเนื่องนะเล่นรอบสุดท้ายต่อมาหลายสมัยเนี่ยมันจะได้กระดูกประสบการณ์แล้วเด็กพวกนี้อย่าลืมนะครับมันเล่น17มันก็มาเจอกันที่20 ปีมันก็มาเจอกันที่23 ปีแล้วก็มาเจอชุดใหญ่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเล่นในรายการที่มันเข้มข้นแล้วเจอตลอดเนี่ยมันก็ไม่กลัวกันมันเห็นกันมันก็จำกันได้มันก็มีโอกาสที่จะรู้วิธีการว่าเฮ้ยจะเอาตัวรอดยังไงแต่วันนี้โดยรวมชื่นชมน้องๆนะครับช่วยกันแล้วก็ยังสู้อยู่เพียงแต่ว่ามันจะไปบี้มากก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดโดนไปก่อนมันก็จะปิดประตูในการที่จะลุ้นเข้ารอบจนถึงช่วงสุดท้ายเพียงแต่ว่าช่วงที่เหลืออยู่เนี่ยเราก็ไม่มีตัวเปลี่ยนละที่จะเห็นว่าเราจะเปลี่ยนยังไงเพื่อให้มันแบบโอ้โหทำให้จีนเขาลำบากได้เลยเพราะเราก็มีตัวอยู่เท่านี้กับการที่เราไปในทัวร์นาเมนต์นี้ก็กลับมาสู้กันต่อนะครับยังเชื่อว่าทีมชุดนี้ไปได้แล้วก็ไปมองถึงเอเชียนเกมที่เราอาจจะมีอะไรที่มันน่าจะต้องเห็นภาพชัดคือเอาเด็กU20 ไปเล่นไหมล่ะที่มันจะไปสมัยหน้า ของเอเชียนเกมเอา20ไปเล่นเลยเพื่อมองถึงโอลิมปิกครั้งหน้าอยากเห็นมุมมองแบบนี้ของสมาคมคือแถลงข่าวออกมาพูดชัดเจนว่าทำไมต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อย่าให้เราคิดไปเองอย่าให้แฟนบอลนั่งตั้งคำถามว่าไปรายการไหนก็ไม่เคยพร้อมสักที
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ